ดู โอเค ผลงานของเรานะครับ วันที่น้ำไม่ไหล เอาดูดเลยเว้ย เอา ทิ้งไปดูดเลยครับโอ้ ทีมลงดูดเลย โอ้มาแล้วครับตัวแรกไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะผมก้มจังหวะก้มพอดี โอ้โหจิ้มลงดูดเลย มีตัวครับมีตัวครับฮะทำไรเดี๋ยวนี้ไงนะ ไอ้ยา ดู เดี๋ยวให้เปิดไฟแจ้งๆหน่อยสิ ไส้สวยนะครับ ผมก็ปลดปลาอยู่เหมือนกัน <laughs> ปลาก็ข้ามืออยู่อ่ะ นั่นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว กดกดกด เกือบบ่ทันอ้ายา ไอ้ยา
อันนี้
มึงเอ้ย
ไป
ลูกน้องก็ได้ ไปขี่ลากเรืออีกต่างหาก แมงบ่ น้ำมันไหลบ่ล่ะหำ
ฮะ
น้ำมันไหลอยู่บ่ล่ะ บ่ไหลก็ลุยตัวเดี๋ยวมาแล้วถือให้ก่อน ให้ขึ้นเรือก่อน ไป
ครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับและผู้เข้ามาชม ช่องเซียนดงฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ ลงเรือมาตกปลากดนะครับแต่ว่าผิดคาดนิดหน่อยนะ มาถึงหมายแล้ว น้ำไม่ไหลครับเพราะว่าเขา เอาบานเขื่อนลง เขาหลีบานเขื่อนลงนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำไหลเบา แต่ว่าก็ มันได้มาแล้วครับก็ต้องสู้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ต้อง เดี๋ยวลองลงเบ็ดก่อนจะมีตัวยังไงจะมีผลงานยังไงเดี๋ยว ดูกันครับ ยุงก็ละ เอาดูดเลยเว้ย เอา ทิ้งไปดูดเลยครับโอ้ ทิ้งลงดูดเลย
ติดกับออกมือ
โอ้มาแล้วครับตัวแรกไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะผมก้มจังหวะก้มพอดี โอ้โหจิ้มลงดูดเลย มีตัวครับมีตัวครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม เอ้า
เลย
ทิมถือปากมันเหรอวะ
กล่องเลยอยู่ปุ๊บอยู่ปับ
<laughs> เออ ไอ้ท่านนี่แต่งไอ้ของกระเป๋าสายหลอกกัน นึกว่าจะไม่มีตัวนะน้ำไม่ไหลเอ้าน้องก็เอาแล้วครับ เบ็ดกระป๋องอยู่บ่
อยู่แล้ว
โอ้เอามาแล้วครับ เบ็ดกระป๋องครับเบ็ดกระป๋อง
ใส่จิ๋ว
ใส่จิ๋วก็เอาครับปลากดเหมือนกันเอาไอ้ถิ่มลงเมื่อกี้ไอ้ท่านนี่ตั้งหัวขั้นเลย นึกว่าน้ำพัดน้ำก็สิไหลแห้งเลย ขั้นโค้งเลยเมื่อกี้ บอกแล้วน้ำคุณมันได้เรื่องอยู่ ขนาดมาคุณมันยังบ่ได้เรื่อง มือเข้ามามือแล้วน้ำใสไง มีตัวเดียวนี่บ่
หลายบ่อนี้
โอ้เมื่อกี้ไม่รู้ เห็นยังว่ากดไหมครับเพราะว่า ผมก้มลงพอดีเนี่ยกดแล้วกดแล้วครับกดอีกแล้วครับกดอีกแล้วครับ นี่ไงเห็นแล้วทีนี้ชัดๆเลย ตัวเล็กตัวน้อยก็เก็บนะครับ ปลากดเหลืองนะครับแถวบ้านผมภาคอีสานนะ มันไม่ค่อยตัวโตหรอกไม่เหมือนแถวภาคกลางภาคใต้นะ ก็จะไซส์ประมาณเท่านี้นะครับ ไซส์ด้ามคันเบ็ดไซส์ นี่แหละขวด M100 ไป ถ้าเจอขวด M100 ก็ถือว่าไซส์โตแล้ว ถือว่าสวยมากแล้ว นะครับ ลงเรือได้2ไม้โดนทั้ง2ไม้นะครับ คันนี้ยังไม่ลงเลย <laughs> ดูอาการน่ะอยู่บ่
บ่
อยู่ให้มันลากก้อนเบ็ดกระป๋องอ่ะ
เปล่ากดเอาไหมเอาไหม
กดแล้วครับกดแล้วครับโอ้ยไม่ทันไม่ทัน ข้าถึงปลดเบ็ดขั้นนี่หามึงไง
บันเทิงแข่งานนี่บอกเลย
อย่าฝ่าว่า อย่าฝ่าว่าไว้ก่อน กดอีกแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ปล่อยมันไป
อืม
ให้มันกินให้มันกิน นี่นะครับ มาดูวิธีพันเหยื่อนะ ลูกค้าหลายคน ผมส่งเหยื่อให้ สงสัยไม่เคยเล่นเหยื่อแบบ เหยื่อของผมนะ บอกว่าเหยื่อเหลวมากเลยเกาะไม่ติด นี่ครับ วิธีพันเหยื่อของผมไม่ต้องใช้มือพันนะครับ ขอแค่ติดตัวเบ็ดปลาเข้าแน่นอนรับประกันนะครับ หมายดีมีตัว ถ้าไม่ได้ปลาทักมาด่าผมเลย ถ้าหมายมีตัวนะ ถ้าหมายไม่มีตัวก็ตัวใครตัวมันนะครับ ใช้เบ็ด2ตัวนะครับจะเกาะเหยื่อได้ดีแล้วก็ เอาไม้หรือซ่อมพันเอา นะครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเข้ากับตัวเบ็ด แล้วก็ดึงขึ้นเลย ก็ติดนะครับ ถ้าอยากให้เหนียวมากก็ นำไปแช่เย็นครับแช่เย็นก่อนตกหรือว่าแช่ในถังน้ำแข็งนี่แหละเราตกไปแล้วก็แช่ไป ถ้าน้ำแรงๆเชี่ยวๆนะครับ แต่ถ้าลงเรือหมายน้ำไหลปกติไหลเอื่อยๆไม่ต้องแช่ครับผมก็ไม่เคยแช่นะ เพราะว่าอะไรมัน เราออกหมายบ่อยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแช่ แต่ถ้าว่าไม่ค่อยได้ออกหมาย เก็บไว้อาทิตย์2อาทิตย์ออกทีหรือเป็นเดือนออกเนี่ย ก็แนะนำให้เก็บในที่เย็นนะครับเหยื่อจะได้รักษาสภาพได้ดี นี่นะครับวิธีพัน จิ้มจิ้มจิ้มยังไงครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากขอให้มันเกี่ยวกับตัวเบ็ด เนี่ยก็ดึงขึ้นมา กดเลยครับคันนี้กดแล้วครับถือให้ไอ้เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่พร้อม ดูปะเนาะ ตัวสวยเลยนะครับ โอ้ โหมันตัวใหญ่หาของตัวกู
ลงเต็ม
เดี๋ยวไอ้ลงอย่างนี้ นี่นะครับ ตัวสวยๆเลย แต่ว่าก็ พอได้เล่นครับปลากดเหลืองจะอาจจะไม่ตัวใหญ่เหมือนแถวภาคกลางภาคอะไรนะครับ มีตัวแค่เท่านี้ก็ ถือว่าดีแล้วครับ อยู่ปะ
หลัง
ถามันกดขั้นไปรั่วขั้นอ่อนๆนะ กดขั้นไปก็อยู่แล้ว ผมลงเรือผมจะใช้คันประมาณนี้นะเหมือนในคลิปที่ผมแนะนำอุปกรณ์ตกปลาไป คันเล็กๆครับ4 ฟุตมันจะได้หยอดใกล้ๆเรือได้ แต่ถ้าน้าๆที่ พื้นที่ไหนที่ปลาตัวใหญ่ๆลงเรือน่ะ ไซส์ปลากดเหลืองไซส์กิโลไซส์ครึ่งโลก็ ต้องใช้อุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับสายหน้า สายเมนรอกหรือคันก็ต้องใหญ่ขึ้นไปด้วย แต่ว่าบ้านผมก็ ตัวปลาก็เท่านี้ครับ
กดบ่คักว่ะ
มันก็สามารถเล่นได้อยู่
เห็นแล้ว
ไหนตัวปลา นั่นเลย โอเคโอเค เมื่อกี้ขาดไปยกชุดเลย ผมก็เลย ผูกเบ็ดใหม่ก่อน แต่ว่ากิน มีตัวกินแทบทุกไม้ ตัวเล็กตัวใหญ่ สลับกันไป เดี๋ยวจะจับคันเล่นดู ปลาน้ำมันไม่ไหลส่งครับ เขากินแต่ว่ามันไม่ดูดไม่กดคันว่า น้ำมันนิ่ง ดูดไปก็บางทีเขา คายเหยื่อ บางทีเขาเอาไม่ทัน แต่ถ้าน้ำไหลส่งๆแรงๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ดูดไปก็คือน้ำส่งเขาก็ติดไปเลย นี่ไง บอกแล้ว ถ้าจับคันเล่นมันทัน เป็นปกติของปลาน้ำ ไหลเอื่อยๆหรือน้ำไหลเบานะครับ เขาจะกินไม่แรง เขาจะไม่ค่อยลาก เราต้องจับคันสัมผัสเอาที่สาย โทษนะ ไม่ทัน กดแล้วระวังกด อยู่เลยนะถ้าตัวจับท่านตัวท่านเด้เพราะว่าน้ำมันเบามัน บางครั้งมันกินมันดูด มันก็ลอยวนอยู่เนาะมันบ่หลาก น้ำบ่ทรงมัน
โอ้
คุ้มตายของได้พอ กินเบาปลาโว้ยหลุดสัมหาเลย สัมพ่อดอกตัวสัมผมมือ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้ว กดแล้ว สวยเลยสวยเลยสวยเลย
เลยนะ
สวยเลย นี่ เสร็จโจร <laughs> นี่ครับไซส์ก็กำลังสวยๆเลยนะ ใช่ไหม ไซส์เท่ากับ ขวดไอ้เป๊ปซี่ขวดละ12นะครับ ไซส์ปลา ถือว่า ตัวสวยแล้วบ้านผมอะ
นั่ง นั่งแล้ว
ตัวเล็กตัวน้อย ก็โดน กูจอบมาโดนแล้ว มาอีกตัวครับ ยาวไปครับยาวไปคืนนี้ ถ้าแบตกล้องผมไม่หมดก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้ชาร์จมา <laughs> ตอนนี้เหลือ 30% เอานะ ยังไร ลูกหลานมันบอก เก็บ ปลาหน่อยเขาได้เดี๋ยวนี้ นี่ มึงบ่ใช่ละ มึงบ่ โอ้กินลึกด้วยตัวนี้ ตายหาแล้ว
เออ
อยู่บ่
อีกหนึ่งชุด
อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ โอ้ยใส่สวยใส่สวย บ้าเฮ้ยกูว่าแล้วจะกินกุ้ยามเผือ ปวดเบี้ยในไอ้เนี่ย บอกแล้วมันจะกินตอนเผลอเนี่ย
เขาดัง เอาเข้าปาก
เขาใส่ให้มันเขารถขอให้มันได้ตัว ได้หรือเปล่า Thank you. กดกดกด เกือบบ่ทันอ้ายา ไอ้ยา โอ้มีตัวกินลึกๆตายนะ เข้าคอเข้าคอเลย อยู่วะอยู่ดิครับข้างหลังก็อยู่ดิครับ เสร็จละ โอ้ยสั่งให้มันกินเด็กเลย โดนนะครับ <laughs> ท้ายเรือโดนแล้ว ยังล่ะ รั่วขึ้นเชื่อของไงบ่ โอ้ ของใหญ่ครับของใหญ่ ซ้ำไหนเดี๋ยวนี้ไงนะ ไอ้ยาเอ้ย ดูดูดู เดี๋ยวให้เปิดไฟแจ้งๆหน่อยสิ ไส้สวยนะครับ ผมก็ปลดปลาอยู่เหมือนกัน <laughs> ปลาก็ข้ามืออยู่อ่ะ นั่นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เก็บแต้มไปเรื่อยครับ ปลาเมียกินเลยโคโล ชิมสิวะ
ขาอยู่ไสวะ โอน
อืม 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 กด ของแล้วเนาะบัตรตัน โอเคครับก็หมดเวลาแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนี่คือผลงาน ปลากด ก็มีคะไซส์ไปครับตัวสวยบ้างตัวเล็กบ้างนะครับ นี่ตัวสวยๆมีนะครับ ก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่สำหรับวันที่ น้ำไม่ค่อยไหลนะครับน้ำไหลเอื่อยๆ ก็พอได้ครับเดี๋ยว รอดู ตอนขึ้นถึงฝั่งนะครับ เดี๋ยวขอเก็บข้าวเก็บของ ขึ้นฝั่งก่อน โอเคครับ เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเท่เปล่าครับ โอเค ผลงานของเรานะครับ วันที่น้ำไม่ไหล นี่ย้อนแสง เอ้ย มีตัวสวยๆด้วยนะครับ คะกันไปครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ